เธอเคยเป็นเหมือนฉันไหม เวลาตกหลุมรักใครมันจะเขิน พูดให้ตายเธอคงไม่เข้าใจ และได้พรรณนาอยู่ร่ำไป โอ้ยโอ้ baby แต่วันเนี้ยพร้อมแล้ว แล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง ที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม พนันเลยไม่เขินแล้ว พูดหน้ากระจกทุกวัน เตรียมใจเลยนะ จะพูดชัดๆให้ฟังครั้งเดียว ว่า ปาดีดาดาดีวิชามาชามาฟ้าตะฟีตะนวลตะกีจะเฟยตะชีเทมาตะชา ตั้งใจฟังให้ดีว่าฉันนั้นรักหรือชานะชีชูชาจะทาวันนี้ไม่พร้อมเดี๋ยวมาใหม่นะ